สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับตำบ่าโอนะครับหรือว่าตำส้มโอนะครับ แบบเมืองเหนือนะครับ อันนี้ก็ได้ส้มโอมานะประมาณ ประมาณลูกครึ่งนะครับเนี่ยประมาณลูกครึ่งนะครับพอจะตำเยอะหน่อยอันนี้แบบเปรี้ยวอมหวานนะครับ ส่วน อาบะโอหรือว่า ส้มโอเนี่ยแล้วแต่เรามีนะครับจะเลือกสีอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าพยายามให้มันเปรี้ยวอมหวานนะครับ ถ้าหวานเกินจะไม่อร่อยนะครับ อ่าเราก็มี ผงชูรสนะครับ อายิโนะโมโตะนะครับน้ำปลาร้านะครับ แม่บุญมานะครับ นี่ก็กะปิครับกะปิ แล้วก็มีพริกนะครับ มีขิงนะครับ กระเทียมนะครับพริกขี้หนู อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ก็ตะไคร้นะครับ น้ำปลานะครับ คนแบกกุ้งนะครับ อ่ะทีนี้ก็ เอาเครื่องปรุงใส่ไปก่อนเลยนะครับ นะตำไปเลยนะครับ อ่า ตำทุกอย่างรวมกันเลยนะครับ นะครับเอาพริกพริกลงไปอะไรลงไป นะครับเดี๋ยวค่อยค่อยใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับเพราะมันเหนียวเนาะ อ่ะตำให้ละเอียดเลย ใส่ไปเลยนะครับ ตำละเอียดละเอียดเลย นะครับตำไปเรื่อยๆนะครับตำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยเริ่มหอมกลิ่นนะครับเนี่ยหอมกลิ่นละนะครับ มีกลิ่นหอมขึ้นมาละ เวลาเราตำมันไม่ถึงขนาดว่าละเอียดยิบนะครับ ก็ให้พริกมันแตกส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ อ่านะครับ อ้าว อ่านะครับตำพริกเป็นเม็ดให้มันละเอียด ส่วนส้มโอเนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไปช่วงเนี้ย มันจะละเอียดยิบเลยนะครับแล้วมันจะเละไม่อร่อยนะครับ นี่ใส่สุดท้าย อ่ะเอาน้ำตาลปี๊บใส่ไปเลยคลุกคลุกเคล้าไปเลย ใส่หมดเลยประมาณแล้วแต่คนชอบหวานไม่หวานอันนี้ผมใส่ประมาณ สี่ช้อนนะครับเพราะว่าส้มโอนี่ก็ถือว่าอร่อยอยู่แล้วนะครับมันเปรี้ยวไม่เยอะนะครับอ่ะ อ่าทีนี้ก็ ตำไปก่อน อ่ากะปิใส่นิดเดียวใส่เยอะจะเค็มนะครับประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับเพื่อตัดรสนะครับ กะปิใส่นิดเดียวประมาณปลายนิ้วก้อยนิดเดียว อ่านิดเดียวพอนะครับ มาใส่ไปเลยประมาณนี้นะครับ ท่านี้เราก็ต้องดูปริมาณด้วยนะครับ ว่าส้มโอเราเยอะหรือเปล่านะครับ อืม นะครับผงชูรสใส่นะครับ ใส่ประมาณแล้วแต่เราชอบบางคนก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ใส่ประมาณนิดนึง อ่าประมาณนี้แค่นี้พอนะครับปลายนิ้วก้อยนะครับใครชอบก็ใส่เยอะๆนะครับ อ่าทีนี้ก็ เริ่มดีหรือยังอ่าใส่ปลาร้าลงไปนะครับอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับอันนี้ประมาณลูกครึ่งก็ประมาณสักสามช้อนพอละอ่าหนึ่ง สอง สามพอนะครับ อ่า โอเคน้ำปลาก็นิดเดียวมันหอมไม่เฉยนิดเดียวพอแล้ว น้ำปลา น้ำปลาลงไปนิดเดียว ประมาณหนึ่งช้อนชาให้มันหอมตัดรสพอนะครับ เดี๋ยวมันเค็มมันออกไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้เราก็นวดนะครับ เดี๋ยวจะเอา ส้มโอที่เราแกะไว้ ลงไปนวดนะครับ อ่ะใส่เลยนะครับ ค่าเวลา อ่าแล้วก็บิดครึ่งบิดครึ่งวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันแตกเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่แตกใส่ไปเลยนะ นี่ประมาณลูกกว่านะครับ อันนี้ก็อร่อยแล้วนะครับตัวนี้ ใส่หมดเลยนวดทีเดียว ครับ เพราะว่าโคกเราใหญ่นวดทีเดียว มันจะได้เข้าทีเดียวไปเลยนะครับ ใส่ไปแล้วนวดนวดนวด จบเลยนะครับ อ่านวดเลยนะครับ ฟึบฟึบ เอา อ่านะครับนวดนวดนวดอันนี้เราไม่ได้เรียกว่าตำอันนี้เรานวดไปก่อน ตำทีเยอะ โอ้ตอนนี้หอมเลยนะครับตัวนี้หอม หอมไปเดี๋ยวรสชาติมันเป็นยังไงเราสามารถเติมได้อยู่แล้วนะครับใครชอบหวานก็ใส่อีกนิดนะครับใครชอบเค็มก็แล้วแต่เลยนะผงชูรสแล้วแต่ชอบ แต่ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะครับขิง เมื่อกี้ใส่ไปก็ประมาณแค่หัวนิ้วโป้งแกะเรียบร้อยนะครับ พริกแดงก็ประมาณกำมือนี่ผมชอบเผ็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับอ่า อ่าเอาคลุกเคล้าไปเลย เราจะเตรียมจานไว้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้ากันดีนวดไป เอาด้านล่างขึ้นมานะครับเอาด้านล่างขึ้นมานะครับด้านล่างขึ้นมา ควักขึ้นมาอ่านวดขึ้นไป เรื่อยๆด้านล่างขึ้นมาเลย ให้แฟนเป็นคนตำผมเป็นคนถ่ายนะครับ พอดีไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ นวดเลย อันไหนที่มันยังไม่แตกก็ครับเอาให้มันแตกอ่าเป็นคีบๆเนี่ย นวดให้แตกก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวเหนียวอร่อยๆนะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้เลยอันนี้ยังไม่แตกก็นวดต่อนะครับ นวดต่อไปนวดนวดเข้าไป เละเกินไปมันจะไม่อร่อยนะครับพอดีพอดีนะครับ อ่าเดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับตำส้มโอแบบเมืองเหนือนะครับส่วนใครชอบแบบไหนยังไงจะเติมแต่งอะไรแล้วแต่พื้นที่นะครับนะตักไปเลยนะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ หอมตะไคร้หอมขิงหอมพริกแด่นะครับหอมพริกขี้หนูนะครับ นี่เลยนะครับ หอมนะครับตัวนี้ อ่านี่ครับ วันนี้ก็มาให้ดูนะครับวิธีการตำนะครับ บ่าโอนะครับหรือว่าตำส้มโอแบบเมืองเหนือก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ชาติหอมนะครับตัวนี้ ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ